ใครๆ ก็ชอบเล่น RoV ทั้งนั้นแหละ
เราควรตัด creep เลนบนให้แน่น เพื่อกัน offlane แล่นเข้าสู่เลนกลาง
โอ้ยคนละยำแม่ ไปลุมยำ carry นู่นจะมาลุมยำแทงทำไม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย triple kill
เราจะต้องชนะให้ลูกๆภูมิใจ
คิมเซนเซจะต้องภูมิใจในตัวมาหมีคนนี้
ฮีโร่ประเภทใดเหมาะแก่การนำไปยืนเลน Dark Slayer
อินขนาดเนี้ยไม่ไปลองแข่งดูเลยล่ะ จะได้ทำตามความฝัน ได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง ได้ตาม passion ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากลอง จะได้
เฮ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยว่างด้วย
ต้องเป็นโปรก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งท้อดิ
พี่ก็พูดได้ดิพี่ทำงานเกมอยู่แล้วนี่
ใจเย็นๆ ลองเข้าเกมก่อน
กิจกรรมใหม่ การแข่งขันสำหรับทุกคน สัมผัสประสบการณ์ Like a Pro ให้ทุกคนไม่ว่าใครก็แข่งได้ไม่ง้อโปร สนุกกันไปกับเพื่อนๆ แข่งกันจนโปรยังต้องหลีก โปรยังหลีก
เอ้า แล้วพวกผมต้องไปทำอะไรอ่ะ
เออวะนั่นดิพี่ทำอะไรดีอะทำอะไรวะ โอ้
กิจกรรมใหม่ การแข่งขันสำหรับทุกคน ส่วนโปรไปทำอย่างอื่น แล้วหลีกทางให้คุณได้สนุก โปรยังหลีก โปรยังต้องหลีก ไปทำอย่างอื่น
ครับเลิกกองครับ